สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้ก็มีเมนูอีสานบ้านเราแซ่บๆมาแนะนำเด้อค่ะ มื้อนี้ขอมื้อนี้เว้าภาษาอีสานเด้อค่ะ อีสานบ้านเรา อันนี้น้ำปลาร้าค่ะ ซื้อมาจากตลาดเอามาไว้ตำส้มตำ แต่มันบ่แซ่บเด้อ มันสิเค็ม เราต้องมาปรุงเพิ่ม นี่ซื้อทั้งเนื้อทั้งน้ำมาแล้วก็มาต้ม แล้วเราก็เอามาใส่สับปะรดจักหน่อยหนึ่ง ต้ม แล้วก็มีผักกระถินค่ะ ผักกระถินแล้วก็ใบเตย เดี๋ยวสิได้ต้มใส่ในน้ำนี่ แล้วเราก็จั่งกรองแล้ว บัดนี้เราต้มสองอย่างนี่รวมกันแล้ว เราก็มากรองน้ำออก กรองน้ำออกแล้ว เราจั่งมาเติมพวก อันนี้ค่ะ ไอ้กะปิ น้ำตาล แล้วก็ไอ้น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ผงชูรสค่ะ ผู้ใดมักกินชูรสหลายก็ใส่เอา อยากแซ่บอยากนัว คันผู้บ่กินหลายก็ใส่น้อยน้อยเอา เราก็ใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำตาล นี่ก็แซ่บบัดนี้ พอเราต้มแล้ว เราก็ไปตำกับส้มตำได้เลยค่ะ แซ่บเลยบัดนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการทำเนาะค่ะ เปิดไฟแล้วเราก็ตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อต้ม เอาผักกระถินใส่ ก็เอาใบเตยใส่ ผักกระถินกับใบเตยนี่ ผักกระถินนี่มันเฮ็ดให้ไอ้น้ำปลาร้าเรานี่ออกมาสีงามเด้อค่ะ แล้วก็มีวิตามิน แล้วก็ไอ้ใบเตยนี่มันก็เฮ็ดให้หอมขึ้น ต้มจนกว่าไอ้ตัวปลาร้ามันจะเปื่อย น้ำปลาร้าเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำกระเทียมดองเลยค่ะ น้ำกระเทียมดองลงไป ใส่น้ำตาล ตาลปี๊บลงไป น้ำตาลเราก็ค่อยกะเอาเนาะค่ะ พอเราใส่เข้าไปแล้วเราชิมเบิ่งมันเดือดจักหน่อยก็ชิมเบิ่งคันมันยังบ่กลมกล่อมก็ค่อยใส่ คันมันเค็มเกินไปก็ อันนี้กะปิค่ะกะปิอย่างดี อันนี้ใส่ไปแล้วไม่เวลาตำส้มตำแล้วมันสิหอมกะปิ ผสมกับปลาร้าแล้วมันแซ่บ อันนี้ก็ผงชูรสค่ะ ใส่ลงไปเลย ผู้ใดมักแซ่บมักนัวก็ใส่ไปใส่มักหลายก็ใส่หลาย ใส่หลายก็บ่ดีเด้อ ใส่หลายก็เดี๋ยวผมร่วงกระดูกผุ บัดนี้เราก็ปล่อยให้มันค่อยๆเดือดนะ เปิดไฟบ่ต้องเปิดแรงเด้อค่ะเปิดไฟธรรมดาแบบเบาๆจักหน่อย แบบให้มันค่อยๆแบบ ค่อยๆเดือดนะให้มันสิได้ กระดูกปลาหรือว่าเนื้อสับปะรดนี่มันสิได้เปื่อยได้ออกน้ำแซ่บ แล้วเราจั่งค่อย
น้ำไม่ไหล
เดี๋ยวพอต้มพอมันเดือดไปจักหน่อยเนี่ย เราก็ พอมันเริ่มก้างปลาละลายหยังละลายแล้วก็ ชิมรสชาติเบิ่งคันมันยังขาดอิหยังก็ ขาดความนัวอิหยังก็เราก็ค่อยเติม น้ำกระเทียมดองลงไปแล้วค่อยไปกรอง พอต้มมันเดือดสุกดีแล้วเราจั่งค่อยไปกรองเอาแต่น้ำ ก็ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่มันต้มเสร็จแล้วแล้วก็กรองเด้อค่ะ อันนี้ก็ขอ อันให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นี่ก็เริ่มละลายเริ่มเดือดเบิดแล้วค่ะเด้อค่ะ ไอ้ก้างปลาตัวปลาร้าหยังก็ละลายเบิดแล้วบัดนี้เราก็ได้เวลาปิดแก๊สแล้วก็รอให้มันเย็นเดี๋ยวเราก็ไปกรอง กรองแล้วเดี๋ยวก็กลับมาดูกันเด้อค่ะว่าน้ำมัน สิเป็นจั่งใดแล้วก็ตอนนี้ชิมเบิ่งแล้วแซ่บนัว คือเครื่องปรุงก็คือที่บอกไปล่ะค่ะถ้าเรา ใส่ไปแล้วมันยังบ่กลมกล่อมมันยังบ่นั่นมันเค็มหลายเราก็ใส่น้ำตาลใส่หยังเข้าไป ก็มีก็มีแค่นี้ล่ะบ่ยากเด้อ อันนี้ก็คือน้ำปลาร้าที่เราต้มแล้วเด้อค่ะต้มแล้วเรากรองแล้วเรียบร้อยก็ออกมาแบบนี้เด้อค่ะ
ลองเฮ็ดเบิ่ง
ชิมแล้วแซ่บนัวพอดีเลยค่ะ นั่นล่ะก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ สูตรนี้บ่ยากง่ายๆ เราก็สิได้เออตำส้มตำอร่อยแซ่บ ตำขายก็ได้ตำกินอยู่บ้านเรานี่ก็ได้ เนี่ย มันก็บ่เค็มหลายแล้ว เพราะว่าเราซื้อมาจากตลาดมันเค็มหลาย มันตำมันก็บ่แซ่บ เนี่ย ตอนนี้รสชาติกำลังดีเลยสามรสแซ่บ สีสันก็ดีขึ้น สีสันก็ดีขึ้นค่ะ กลิ่นก็หอม ตอนแรกก็เหม็น ตอนแรกต้มเด็กน้อยหนีออกจากบ้านหมด เหม็น พอต้มแล้วมาซิมเบิ่งแซ่บ อ่า เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็สิได้มีเมนูส้มตำกันเด้อค่ะ จะขอให้ติดตามต่อไปเด้อค่ะ สิมีเรื่อยๆ มีทั้งไทยทั้งลาวทั้งอีสาน ทั้งจีน ก็สิมีเรื่อยๆล่ะค่ะ ขอให้ติดตามกันไว้เด้อ จบเท่านี้เด้อค่ะ